สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Channel My World Pairrysexy นะคะ โอเค คือตั้งชื่อ Channel แบบนี้คือแบบคิดไม่ถึงนะ เพราะว่าแบบ IG เราชื่อว่า Pairrysexy นะคะ เราก็เลย My World Pairrysexy นะคะ เหมือนเอ้ยละกันนะ เพราะว่าแบบเราจะเอาอันนี้ไว้แบบลงเกี่ยวกับ NCT นะคะ อาจจะลงอย่างอื่นด้วย แต่ส่วนมากก็จะลง NCT นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกแบบเราชอบ NCT มาก คือเราไม่เคยติ่งอะไรจริงจังขนาดนี้ แล้ววันนี้ก็คือมีพัสดุมาส่ง เป็นการ์ดใบแรกในชีวิตนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปก่อนเป็นการ์ดใบแรกในชีวิตค่ะทุกคน การ์ดน้องโชทาโร่ ลืมอะว่าชื่อการ์ดว่าอะไร เพราะเราไม่รู้จักนะคะ จากอันนี้นะคะทวิตเตอร์อันนี้ เห็นปะ มีพัสดุมาส่ง อุ้ย เราสองใบนะคะ เอ้ยสองใบหนึ่งกล่องกับอีกหนึ่งซอง
คือแบบเราเล่าก่อนว่า คือเมื่อก่อนเราชอบ NCT อยู่แล้ว ชอบแบบไม่ได้ชอบชอบแบบก็คือฟังเพลงบ้างอะไรเงี้ยเราเป็นนักเต้น cover ด้วยนะคะเราก็เลยเคยเต้นแบบพวกเพลง NCT ที่มันเป็นแบบเพลง title อะที่มันออกเป็น MV ใช่ปะเอออันนั้นเราเป็นครูสอนเต้นด้วยนะคะแล้วเด็กนักเรียนเราแบบเป็น NCT นะคะแล้วก็อยากชอบให้เรามาสอนเต้นเพลง NCT แล้วเราแบบเชี่ยคนนี้ใครวะคือแบบรู้จักแค่แจฮยอนโดยองวิแทยงมาร์คเตนอะไรเงี้ยแฮชงแฮชานคือไม่รู้จักเลยนะทุกคนรู้จักแค่แบบบางคนอะเออเพราะว่าเราชอบเพลงไอ้นั่นนะคะ เพลงที่มันเดมา NCT U นะคะ The 7 THS นะคะแล้วแบบเราชอบอันนั้นมากคือแนวเพลงมันสุดยอดมากแล้วเราชอบท่าเต้นมากนะคะ เราก็เลยดูเพลงนั้นแล้วคือแบบเราไม่คิดว่าคนมันจะงอกขนาดนี้เราก็เลยไม่ได้ตั้งใจติ่งนะคะ
โอเค ไม่พูดเยอะแหละ แนะนำตัวคร่าวๆเนอะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกัน ไปดูเลย
อ๋อ นี่นะคะเป็นนี่คือแบบ ดีมาก นี่เป็นราคาที่เราได้มานะคะ เห็นปะเห็นไหมคือเขาแพ็คมาดีมากของมาดีมาก มีอันนี้ด้วยขอบคุณค่ะโชทาโร่เป็น Access กับแอร์ริวัลป่ะ อ่านว่าแอริวัลป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ โอเค เดี๋ยวอันนี้นะคะแฮชแท็กรีวิวให้โมมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทวิตเตอร์อีกทีนึงเขาทำมันน่ารักมาก แต่กูแกะไม่น่ารักเลย การ์ดใบแรกในชีวิตเรานะคะ เป็นสองใบแรกในชีวิตเรานะคะ ไม่มีอะไรนะคะทุกคน นี่เราจะเก็บไว้นะคะเพราะน่ารักโอ้ยมันชี oh my god น้องน้องสภาพดีนะคะทุกคน โอ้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  oh my god oh my god เราพีบัมของดีมมาด้วยนะ อุ้ยอุ้ยทำดีดีมาด้วยนะคะ เราพีมาสองแบบเลย เดี๋ยวเราไว้ได้ของแล้วเราจะมาแกะกัน นี่จะเก็บไว้ดีๆก่อนเผื่อแบบอยากเอาไป trade กับใครนะคะ ถ้าได้บัมดีมมา คือแบบ มาแกะกันค่ะทุกคนเราจะแกะแบบเบามือนะคะเราลืมว่าอันนี้เขาได้บอกเราว่าสภาพมันเป็นยังไงเราก็ดูไม่เป็นนะทุกคนแต่เพื่อนเราแบบเจอในทวิตแล้วส่งมาให้เรานะคะแบบว่ามึงต้องมีนะเราก็แบบเหี้ยเออวะมีเลยนี่ค่ะทุกคนน้องโชทาโร่ ตอนนี้เราพยายามเก็บการ์ดโชทาโร่นะคะเราจะขึ้นไปให้ปิ้งนะคะเราซื้อ เราหามาได้เท่านี้แล้วนะคะทุกคน แบบ F มาแล้วอะโอนแล้วอะรอส่งเราแบบ อันนี้น่าจะมีตำหนิใช่ หรือเป็นเสื้อน้องวะขอตำหนิ เราแบบ F มาโอนเรียบร้อยรอส่งนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแกะแบบรวมๆแล้วกัน มันเป็นเสื้อน้องไม่ใช่หรอกอันนี้ใช่ปะลืมว่าอันนี้มีตำหนิไหม เดี๋ยวเราจะให้ดูเฟรมการ์ดที่เราทำไว้นะคะ2อันแล้วว่าจะเอาไปใส่ yearbook กับอะไรสักอย่างหนึ่งเขาคิดอุ๊ย อย่าโดนลูกฉันอย่าโดนลูกฉัน อันนี้น่าจะแฟ้มใส่การ์ด เฮ้ยสั่งเมื่อวานได้วันนี้งงอ่ะ มีของแถมน่ารักเวอร์ คือแบบร้านนี้นะคะทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้อีกทีนึงมันน่าจะบาลาเลอ นี่ของแถม มีสติกเกอร์อุ้ยเขาติดมาให้นี่ฉันไปแกะเละเลยแก นี่ ใส่ได้กี่อันกี่ช่องอะลืม แล้วเดี๋ยวขึ้นมาให้ ไปดูที่ร้านเอานะทุกคน ค่ะเดี๋ยวไว้เราจะเก็บน้องโชให้เสร็จแล้วเราจะเก็บพี่ยูตะต่อนะคะ สำหรับเราพี่ยูตะแล้วก็น้องโชนะคะน้องโชทาโร่เปรียบเสมือนลูกค่ะแล้วเราเป็นพ่อพี่ยูตะเป็นแม่ อ๋อมันใส่นั่นได้ฉันตกใจแค่ใจฉันหล่นบุบนี่ ปับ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 มามา มาเดี๋ยวเราจะมาอวดเฟรมการ์ดแล้วเราจะลองเอาน้องไปใส่นะคะ เราทำเองนะถ้าอยากให้สอนคอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนในคลิปหน้านะคะไม่แน่ใจว่าในคลิปหน้าถ้าคลิปหน้าแกะของก็ในอีกคลิปนึงนะคะเพราะเราไม่ได้เข้าไปซื้อของบ่อยเพราะว่าแม่ไม่ออกจากบ้านค่ะเป็นโควิดเอ้ยไม่ได้เป็นโควิดกลัวโควิดมากๆนี่ อันนี้คือเกิดเหตุนะคะคือเราใช้กาวร้อนแล้วมันไปติดกับข้างหลังมองหน้าเราไปเลยคือมันไปติดกับข้างหลังนะทุกคนแล้วทีนี้เราเอาการ์ดอันนี้ออกมาไม่ได้เรากำลังจะพยายามอยู่นะคะวันนี้เราจะไม่ใส่อันนี้ให้ดูนะคะแต่ให้ดูความอลังนะคะทำไม่ยากค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาสอน ไอ้เต้าปีกนางฟ้าแต่คือเราทำเพชรหลุดไปหลายอันแล้วค่ะดู เพื่อนว่ามันไม่เหมาะสมเหรอ น่ารักความน่ารักของเด็ก นะคะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่นี้สำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวเพื่อนเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะพยายาม รอของมาส่งให้ครบนะคะ เราจะถ่ายแล้วว่าถ้าสมมติวันนี้ของมาส่งแค่2พัสดุเราก็จะถ่ายเก็บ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 ไว้แล้วก็รวมมาดูรอบเดียวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 10 นะคะ เจอกันเราจะ reaction เพลงของน้อง Dream นะคะ เราจะ reaction กับคุณแม่ด้วยค่ะ ใช่ เราจะ reaction กับคุณแม่ แล้วเราก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเป็นแบบยังไงอะเป็นทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเราจะดูท่าท่อนฮุกแล้วเราก็จะแกะเลยเพราะเราเป็นนักเต้นนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้ก็พาน้องมาลานะคะฟินมากค่ะพี่ๆ บ๊ายบาย